ขั้นตอนแรกก็คือตอนที่เราให้นมเขาอะนะคะ ก็ควรจะต้องสังเกตอาการของลูก ว่าลูกมีอาการผิดปกติไหม ง่ายที่สุดก็จะมีอาการผื่นค่ะ มีผื่นอาจจะเป็นผื่นสากๆเรื้อรังตามแก้มแขนขาข้อพับตามตัวนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะลมพิษก็ได้ ก็ให้สังเกตด้วยเพราะว่าอาจจะแพ้อาหารผ่านนมแม่ก็ได้นะคะ ส่วนในช่วงหลังที่ได้รับอาหารเสริมแล้วเนี่ย ก็ให้สังเกตหลังจากที่เริ่มอาหารเสริมใหม่ๆนะคะ คือถ้าเป็นแพ้เฉียบพลันเนี่ยก็อาจจะมีอาการภายในชั่วโมงหรือว่าเป็นนาทีหลังจากรับประทานอาหารใหม่ๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบผื่นสากๆเนี่ยก็อาจจะมีอาการได้หลายวันหลังจากที่รับประทานไปแล้ว อาจจะเป็นเดือนด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยการสังเกตนะคะว่ามีความสัมพันธ์กับอาหารหรือไม่ อันดับแรกเลยก็ควรจะให้นมแม่อย่างเดียวอย่างน้อย 6 เดือนค่ะ เพื่อที่จะลดโอกาสที่จะสัมผัสสารแปลกปลอมอย่างอื่นก่อนที่วัยที่เขาจะเหมาะสมนะคะ เนื่องจากก่อน 4-6 เดือนเป็นวัยที่ในกระเพาะอาหารเนี่ยยังมีน้ำย่อยที่ย่อยอาหารบางอย่างได้ไม่ดี ทำให้มีโอกาสที่จะเกิดเป็นภูมิแพ้อาหารได้ง่าย หากเราให้แต่นมแม่อย่างเดียวก็ลดโอกาสที่จะแพ้ไปได้เยอะแล้วนะคะ อันต่อไปก็คือการรับประทานอาหารเสริมก็ควรจะเริ่มในเวลาที่เหมาะสม ไม่ควรจะเริ่มเร็วกว่า 4 เดือน และไม่ควรจะเริ่มช้ากว่า 6 เดือนนะคะ เนื่องจากเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมในการเริ่มให้อาหารนะคะ แล้วก็ควรจะต้องสังเกตว่ามีอาการใดๆหลังจากที่เริ่มอาหารใหม่ๆ แล้วก็ควรจะให้อาหารซ้ำๆเดิมอย่างน้อย 4-5 วันค่ะ เพื่อที่จะดูอาการหลังจากให้อาหารนั้น ไม่ควรจะให้อาหารหลายๆอย่างร่วมกันในวันเดียวกันนะคะ